สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับอ้ายจ้อน v สอง กับ Monkey King นะ หรือว่าลาซอเอ้ยลาซอจังได๋ ราชาวานรนั่นเองนะ เมื่อนี้มาสี่ร้อยครับผมกับราชาวานรบ่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาจัดกันจักหน่อยนะ สี่ร้อยเบาๆครับผมจะเล่นจักตาละแปดนี่แหละอืม ไปครับผมลุยๆ ไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าว มา ขอตาละสี่กันแล้วกันตาละแปดบ่เข้าละขอลุยไปสามสิบเทื่ออืมยาวๆไป ไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าว มา นี่ล่ะนี่ บอกมา โอ้ย เออดีนะได้ scatter scatter จังไร เฮ้ยมันออกมามันออกมามันจะ มันจะไปเหลือมันเออ โอเคเลยโอเคเลย ฝากเบิ้งเลยเด้อฝากเบิ้งเลยข่อยเหี่ยวจากบืน อืม อ่าสวยงามครับผมเรา ว่าจะไปบ่ไปเบิ้งรุ่นก่อนขอรุ่นก่อนเดี๋ยวค่อยไป ขอรุ่นก่อนว่าจะไปเหี่ยวโอ้ยแต่มาดอกนี้สวยงามครับผม เกมนี้สัญลักษณ์ขยายมาดีหลายแห่งหลายแห่งดีครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มการจ่ายเนาะเพิ่มกันนั่นนี่รายจ่ายมันอ่า อุ้ยสุดใจครับผมรางวัลเมกะไปก่อนไปอยากตามตามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อเกมนี้ จัดว่าสุดครับผมจัดว่าสุดเลยอ่า จัดว่าสุด นะ อ๋อไอ้มือนี่ข่อยกระลินมาหลายเกมแล้วข่อยก็ว้าวเลยล่ะ จนเจ็บคอแล้วอืมข่อยขอเงียบจักหน่อยก่อนก็แล้วกัน เจ้าก็เบิ่งเบิ่งกันไปโลดพยายามตามกันตามที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยเด้ออือ ข่อยขอเล่นเงียบๆได้บึด คร้านเว้าเว้ยนะ บ่ต้องเว้าหลายครับเออ ก็ถือว่าแจ่มเออฟรีเกมตาแรก ได้สองร้อยกว่าก็ถือว่าได้การนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ข้อยก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละแต่ ข่อยขอเงียบจักบึด มันบ่คือ
俺老孙来也！好啊！看这儿！大闹一场！俺老孙来也！
好啊！看这儿，山老孙一棒。看我七十二变！好啊！看这儿，山老孙一棒！好啊！看我七十二变！看这儿！
ก็โอเคครับก็ถือว่าได้นะอ่าเล่นแบบเงียบๆมันก็หมานนะเป็นไดเอาพยากตามตามที่ลิงก์ใต้คลิป คลิปนี้พอส่ำนี้ล่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้ย